อ่ะเริ่มกับน้องคนนี้กันก่อนเลยนะครับน้องคนนี้นะน้องสีส้มน้องสีส้มนะครับสวัสดี หนึ่งพัน ท่านตอนนี้นะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านตอนนี้ทาง TikTok นะครับแล้วก็สวัสดีทางเพจด้วยนะครับสวัสดีทางเพจด้วยนะครับผมอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอ่าเรามาเริ่มกับน้องคนนี้เลยนะครับน้องสีส้มนะครับคนนี้สิบห้าใบเทาเบาๆเลยนะเป็นเริ่มต้นเลยสิบห้าใบเทานะครับน้องเพศผู้นะครับสิบห้าใบน้องเพศผู้สิบห้าใบเทาน้องเพศผู้สิบห้าใบเทาคนนี้อ่าสิบห้าใบเทาคนนี้สีส้ม sable นะครับเป็นโตมาเป็นสีส้ม sable นะครับส้ม sable นะเป็นสี sable อาจจะเป็นครีม sable ด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นครีมครีม sable ด้วยซ้ำนะครับผม sable เข้มๆเลยคนนี้สิบห้าใบเทานะครับสิบห้าใบเทาใบเทาๆคือแบงค์พันนะครับสิบห้าใบเทาใบเทาๆคือแบงค์พันนะครับอ่าคนนี้สิบห้าใบเทานะครับคนนี้สิบห้าใบเทาน้องผู้ชายจะส่งยังไงลูกค้าอยู่ที่ไหนครับผมของเรามีทั้งส่งเครื่องนะครับส่งเครื่องบินแล้วก็ถ้ากรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดใกล้เคียงใกล้เคียงเนี่ยก็ขับรถไปส่งได้นะครับขับรถไปส่งได้ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ ตุ๊กตาเดินได้ใจละลายสวัสดีทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านนะครับวันนี้มีเสือเสือขาวมาให้ชมกันนี่นั่งตักเลยเสือขาวเสือขาวคนนี้โตมาก็เป็นสีนี้เลยนะครับไอ้เจ้าเสือขาวเจ้าเสือขาวคนนี้สิบห้าใบเทาทักไปที่ Line at sign heropom นะครับ Line at sign heropom ตัวเมียก็มีครับผมของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ <laughs> ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันได้เลย เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง นะครับคนนี้นะคนนี้หนึ่ง สิบห้าใบเทาสิบห้าใบเทาสิบห้าใบเทาโอเคคนต่อไปกันดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะครับผม เอช อาร์ เอ็ม สอง ตัวไหนสวยสุดสวยเยอะๆสวยมีเยอะเลยนะครับสวยมีเยอะนะคนนี้นะครับยี่สิบแปดใบเทาเป็นน้องผู้ชายคนนี้ยี่สิบแปดใบเทาเป็นน้องผู้ชายนะครับยี่สิบแปดใบเทานะครับเป็นน้องผู้ชายสีส้มหล่อมากๆเลยและเอ่อ เอช อาร์ เอ็ม สอง นะครับ เอช อาร์ เอ็ม สอง รบกวนทักไปที่ Line at sign heropom รบกวนทักไปที่ Line at sign heropom ได้เลยนะอย่าลูกอย่านี่เอาของเล่นเอาขนมไปก่อน เอาของเล่นขนมไปก่อน เอช อาร์ เอ็ม สอง นะครับคนนี้โอ้โหขน หน้าตาหล่อนะยี่สิบแปดใบเทากับคุณภาพขนาดนี้บอกเลยว่า คุ้ม <laughs> วันนี้มีสีมือให้ดูด้วยนะครับ วันนี้มีสีมือให้ดูด้วยนะครับ สุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนมี สามสิบห้า ครับผม สามสิบห้า ใบก็มีครับ สามสิบห้า ใบก็มี สามสิบห้า ใบมีเยอะเลยนะ ทักไปที่ Line แอส ไอ heropom หรือว่าจะนัดเข้ามาชมเด็กๆได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับ ฟาร์มของเราเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์สุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะครับ อยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับผม สอง ยี่สิบแปด ใบเทาครับสำหรับคนนี้ ไม่มีเกินไม่มีครับต่ำสุดที่ สิบห้า ใบเทานะครับ สิบห้า ใบเทาคือน้องคนนี้ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง นะครับที่โชว์นะครับ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง สิบห้า ใบเทานะครับเอ้ยสิบห้า ใบเทานะจ๊ะ สิบห้า ใบเทาฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก เอช อาร์ เอ็ม สอง นะครับสวัสดีทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้เราไลฟ์นะครับเป็นเอ่อไลฟ์ประจำวันที่สาม วันที่ สาม พฤษภาคมนะครับไลฟ์ประจำวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ ทักไปที่ Line แอส ไอ heropom ได้เลยนะครับ ทักไปที่ Line แอส ไอ heropom เดี๋ยวมีเจ้าเสือเจ้าเสือขาวให้ชมกันเสือขาวนะครับ เป็นลายเสือสีขาวเลยสวยมากๆ ลายเสือสีขาวคนนี้ ยี่สิบแปด ใบเทาสำหรับลูกชายคนนี้นะครับ ยี่สิบแปด ใบเทาน่ารักมากเลยนะ ขนขน ทุกอย่างขนทุกอย่าง โอ้โหดูนะครับ ดูขนดูหน้า ยี่สิบแปด ใบเทานะจ๊ะคนนี้ แล้วดูขนเสียก่อน ดูขนเสียก่อนอ่าพออุ้มแล้วนิ่งนะ แต่พอพอปล่อยแล้ววิ่งปรือเลยอ่ะคนต่อไปเรามาดูเจ้าเสือกันบ้าง นี่ครับผมทีเด็ดอยู่นี่เลย เจ้าเสือหนุ่มนะครับ เสือขาว ทำไมบอกว่าเสือขาวเป็นครีมเป็นโหสีนี้หายากด้วย แล้วจะบอกว่าเปิดไม่แพงนะครับ คนนี้ สี่สิบห้า ใบเทาเท่านั้นนะครับสำหรับสีที่แปลกหายากขนาดนี้ โตขึ้นมาก็จะเป็นสีนี้เลยไม่เปลี่ยนนะครับ ตรงเนี้ยครีมครีมขาวๆเหมือนลายเสือ เป็นแล้วก็มีลายพาดกรแบบนี้นะครับ เป็นครีมเมอเล่นะครับ เป็นครีมเมอเล่สุราษฎร์ธานีส่งเครื่องครับ ผมสุราษฎร์ธานีส่งเครื่องนะครับ เอช อาร์ เอ็ม สาม นะครับ เอช อาร์ เอ็ม สาม น้องลายเสือคนนี้สุดยอดเหมือนเสือเลย เหมือนเสือเสือตัวเล็กๆเลยนะครับ เสือตัวเล็กๆเลย โตกว่านี้นะครับ โตกว่านี้นิดนึงนะครับสำหรับน้องปอมนะครับ คนนี้เหมือนเสือเลยนะครับ จะบอกว่าคนนี้เหมือนเสือเลย แล้วก็หล่อมากๆนะครับ ผมหล่อมากๆ เป็นสีลายแบบนี้เลย เอช อาร์ เอ็ม สาม สี่สิบห้า ใบเทานะครับสำหรับน้องเสือคนนี้ น้องเสือคนนี้ สี่สิบห้า ใบเทา นี่ครับ ผมให้ดูลายใกล้ๆ คือตัวเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้เลย ตัวจะเป็นสีแบบนี้ไม่เปลี่ยน สี่สิบห้า ใบเทานะครับ ตัวเป็นสีแบบนี้ไม่เปลี่ยน หน้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าเสือ เป็นเจ้าเสือน้อยแบบนี้เลยนะครับ ใครได้ไปเนี่ยแปลก exotic ไม่เหมือนใคร ไม่มีเก็บปลายทางครับผม โอ้ยซื้อมาก็จะเก็บปลายทางเนาะไม่ได้จ้า เก็บปลายทางยังไงส่งพัสดุไม่ได้นะจ๊ะ อ่าสามารถมัดจำแล้วขับรถไปส่งได้ครับผมสามารถมัดจำแล้วขับรถไปส่งได้นะครับต่างจังหวัดใช้บัตรเครดิตได้นะครับต่างจังหวัดใช้บัตรเครดิตตัดบัตรออนไลน์ได้นะครับต่างจังหวัดใช้บัตรเครดิตตัดบัตรออนไลน์ได้นะครับผมตัดบัตรเครดิตออนไลน์ได้นะ เชียงใหม่เรามีส่งเครื่องนะครับผมเชียงใหม่เรามีส่งเครื่องนะครับนี่ ลายเสือเสือขาว เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง โตมาขนจะเป็นสีส้มอ๋อไม่ครับจะติด sable จะมีดำๆนะครับ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง จะมีดำๆแซมที่หลังดำค่อนข้างเยอะหน่อย ไม่ไม่ส้มล้วนนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้ยตายแล้วสีเนี้ยแปลกกว่าปกติอันนี้คือสีเมอร์จะเป็นอย่างนี้อ่ะให้ดูก่อน อันนี้สีเมอร์จะเป็นอย่างนี้สีเมอร์จะเป็นอย่างนี้ของเรามีตั้งแต่สิบห้าใบเทาขึ้นไปครับผมของเรามีตั้งแต่สิบห้าใบเทาขึ้นไปเลยนะครับหล่อไหมครับนี่ลายเสือ เป็นเสือขาวด้วยนะไม่ใช่เสือลายเสือสีเหลืองๆนะสีสวยหายากมากคนนี้นะครับน้องเป็นผู้ชายนะสีสวยหายากมากน้องคนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะครับทุกท่านเลยสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะคอมเมนต์ในอ่านไม่ทันก็พิมพ์กันมาต่อเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทางเพจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะนี่เป็นเพจใหม่เนาะก็อยากจะให้ฝากกดแชร์กันนิดนึงนะครับกดแชร์ให้นิดนึงนะอ่ะคนต่อไปสีนี้หนูมีหนึ่งตัวสีสวยหายากด้วยครับผมอ่า เอช อาร์ เอ็ม สี่ คนนี้ เอช อาร์ เอฟ สี่ นะครับ เอช อาร์ เอฟ สี่ ทักไปที่ Line แอส ไอ heropom ได้เลยนะ เอช อาร์ เอฟ สี่ นะคะเออมาแกล้งเพื่อนทำไมอ่ะอ่าพี่เสือพี่เสือมาแกล้งพี่ทำไมลูกพี่เสือมาแกล้งพี่มาแกล้งเพื่อนทำไมลูกพี่เสือมาแกล้งพี่ทำไม อ่าคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ คนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับสีเมอร์นะครับสีเมอร์คือจะเป็นสีแบบนี้แล้วมีลายๆนะครับสีเมอร์จะเป็นสีแบบนี้แล้วมีลายๆนะครับสีเมอร์จะเป็นสีแบบนี้แล้วมีลายๆที่ตัวนะครับแล้วมีลายๆที่ตัวนะคนนี้ เอช อาร์ เอฟ สี่ นะครับขออนุญาตวางจอ iPad ก่อน ที่บ้านมีตัวผู้อยากได้มาเป็นเพื่อนได้เลยครับสิบห้าใบเทาคือคนนี้นะใครที่ถามสิบห้าใบเทาคือน้องคนนี้นะครับสิบห้าใบเทาน้องผู้ชายนะครับคือน้องคนนี้นะสิบห้าใบเทาทักก่อนได้ก่อนทักไลน์ไลน์ แอส ไอ heropom ทักก่อนได้ก่อนเลยนะครับทักก่อนได้น้องไปครอบครองก่อนเลยไปวิ่งซนที่บ้านไปวิ่งซนที่บ้านแบบนี้ครับแบบนี้ครับนี่แบบนี้ครับเลยอ่ะเยอะๆอ่ะเยอะๆคนนี้สี เอ่อเมอเล่ เมอเล่เมอเล่เห็นไหมครับ ลายตรงหลังเนี่ยจะอยู่แบบนี้เลยแล้วเป็นสีแบบนี้เลยนะครับลายตรงหลังจะเป็นสีแบบนี้เลยน้องเสือสี่สิบห้าใบเทาครับผม คนนั้นสี่สิบห้าใบเทาอ่าสีเมอเล่คนนี้น้องผู้หญิงนะครับ สีเมอร์นะครับเมอเล่ เมเรเมเรเมเรเรามี สาม คนนะวันนี้มีเอ่อครีมเมเล่ก็คือน้องเสือขาวคนนี้นะครับ น้องเสือขาวคนนี้ อ่าคนนี้น้องผู้หญิงนะ คนนี้น้องผู้หญิงนะครับ เธอไม่ต้องมาเล่นเท้าเลย เธอไปเล่นตุ๊กตา ตุ๊กตามีเยอะแยะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว ตุ๊กเออ ตุ๊กตามีเยอะแยะ คนนี้นะครับ น้องผู้หญิงนะครับ คนนี้น้องผู้หญิงนะครับ ผม คนนี้น้องผู้หญิงนะ คนนี้น้องผู้หญิงนะครับ สีมือนะครับ สีเมอเล่นะครับ ก็คือโตมาจะเป็นสีแบบนี้เลย อ่ะให้ดู ลายลายก็ยังจะอยู่แบบนี้เลย ลายลายก็ยังจะอยู่แบบนี้เลย ใบเพชรมีทุกตัวครับผม ใบเพชรมีทุกตัวนะครับ ใบเพชรดีกรีมีทุกตัวนะ อ่ะเห็นลายข้างหลังไหมครับ เห็นลายข้างหลังไหม ลูกสาวก็วิ่งโซนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับ ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับ ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหก นัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก่อนเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเราได้เลยนะครับ นัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก่อนเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเราอ่ะต่อมา เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ Do you sell ship to United States? Exactly, United States I can ship, but now really difficult uh, because uh, your country, they change the rule for the import dog from Thailand. The for, uh, Thailand uh, we are the high list about rabies vax rabies. So they need the blood test, they need the dog about seven months or above. Difficult for now. อยากได้อีกแต่มีเยอะแล้วครับผม <laughs> รับเพิ่มไหมครับ รับเพิ่มไหมครับอ่ะ เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ คนนี้นะครับ เอช อาร์ เอฟ ห้า เป็นสีมือเหมือนกัน สีเมอเล่เหมือนกันนะครับ แต่คนนี้จะหน้าสว่างหน่อย สีเมอเล่แต่คนนี้จะหน้าสว่างสว่างหน่อยนะครับ แล้วลายข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ลายข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่ะใครมาขโมยหวีลูก สามสิบแปด ใบเทาสำหรับสีเมอเล่คนนี้นะ สามสิบแปด ใบเทา สามสิบแปด ใบเทา สิบห้า คือน้องสีเข้มนี้ครับ สิบห้า ใบเทาคือน้องคนนี้คนน้องสีเข้มนี้ น้องตัวผู้ น้องตัวผู้ สิบห้า ใบเทาอ่ะเจ้าเสือ เจ้าเสืออ่ะเสือทำไมซนยังเลยอ่ะเสือ เสือซนมากเลยลูก เสือซนมากเลย เสือซนมากเลย คนนี้ สามสิบแปด ใบเนาะ น้องผู้หญิงเนาะ สามสิบแปด ใบเทา น้องผู้หญิง สามสิบแปด ใบเทา เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ เอช อาร์ เอฟ ห้า เอช อาร์ เอฟ ห้า อ่า อ่า เอ่อ เอช อาร์ เอช อาร์ เอฟ หก น้องเสือ สี่สิบห้า ใบครับผม เอช อาร์ เอฟ หก ยี่สิบห้า ใบเทาคนนี้นะครับ เอช อาร์ เอฟ หก ยี่สิบห้า ใบเทาคนนี้หล่อๆ เอ้ยสวยๆ คนนี้ลูกสาวลูกสาวหนูอย่ามาแง้มเท้าไม่เอาหยุดเลยหยุดเลย ของเล่นมีเยอะมาก ไม่ยอมเล่นไปนู่น คนนี้ ยี่สิบห้า ใบเทา ยี่สิบห้า ใบเทาคนนี้ลูกสาวนะครับ เอช อาร์ เอฟ หก แล้วนะครับ เอช อาร์ เอฟ หก ยี่สิบห้า ใบเทา เอช อาร์ เอฟ หก ยี่สิบห้า ใบเทาสำหรับลูกสาวคนนี้นะครับ ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวลูกสาวลูกสาวเป็นสีส้มนะ คนนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสีส้มเลย คนนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มเลยอ่ะคนต่อไป เอช อาร์ เอฟ เจ็ด คนตัวเล็กคนนี้ ยี่สิบแปด ใบเทานะครับ คนตัวเล็ก เอช อาร์ เอฟ เจ็ด คนนี้ตัวเล็ก ยี่สิบแปด ใบเทานะ ยี่สิบแปด ใบนะ สวัสดีครับ มากดไลค์ขอบคุณพี่สันนะครับ คุณอะไรนะ ทีครับมีไหมทีครับอ่อทีครับมี หก เดือนแล้วนะครับอ่ามี หก เดือนสีเมอร์เล่นะครับอ่าโจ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 อ่ามานี่มานี่ไอ้แกล้งเขาทำไมอะเราอะแกล้งเขาส่วนสีพวกสีเมอร์พวกนี้ไม่ได้ดูหมีนะครับ คือจะเป็นหน้า fox face อยู่แล้วนะครับ แต่ขนเขินอะไรดีมากนะครับสำหรับคนที่เล่นสีนะครับ ด่างๆแบบนี้นะครับ ด่างๆแบบนี้อ่าคนนี้ ยี่สิบแปด ใบเทาสำหรับลูกสาวคนตัวน้อยนะครับ ลูกสาวตัวน้อย ลูกสาวตัวน้อย ไม่เอาลูก ไม่เอาลูก แก๊งนี้เป็นอะไรกับเท้า แก๊งนี้เป็นอะไรกับเท้าไม่ได้เลย คนนี้ ยี่สิบแปด ใบเทานะครับสำหรับน้องผู้หญิงคนนี้นะ ยี่สิบแปด ใบเทาสีส้มนะครับ ยี่สิบแปด ใบเทาสีส้มอ่าคนนี้ไม่ใช่เป็นสีดำนะเขาจะมีดำแซมที่หลังแล้วโตมาจะเป็นส้มเขาเรียกว่าส้มเซเบิลนะครับ ส้มเซเบิลคนนี้ สิบห้า ใบเทานะครับ คนนี้ สิบห้า ใบเทานะครับ สิบห้า ใบเทาเท่านั้นนะครับสำหรับน้องสุดหล่อเป็นน้องผู้ชายนะครับ คนนี้เป็นน้องผู้ชาย คนนี้เป็นน้องผู้ชาย น้องผู้ชาย น้องผู้ชายเฮ้อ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 ขอดูทีครับ หก เดือนได้ไหมคะ ลูกค้าทักไปที่ Line แอส ไอ heropom ได้เลยนะครับ เราไม่สามารถโชว์ได้หมดทุกตัวนะครับ มีเยอะมากนะครับ ซึ่งห้องหมาจะอยู่เดินไปอีกประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า เหมือนกันนะครับผม ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ ทักไปที่ Line แอส ไอ heropom ได้เลยครับผม หรือว่าจะเข้ามาชมเด็กๆตัวจริงได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับ คนนี้ ยี่สิบแปด ใบเป็นลูกสาวนะครับ ตัวน้อย ลูกสาวตัวน้อยอ่ะเดินเดินวิ่งวิ่งหน่อยค่ะ วิ่งหน่อยค่ะ วิ่งหน่อยค่ะ จุกูจุกูอ่า อย่างคนนี้ ยี่สิบแปด ใบเทาเป็นลูกชายนะครับ คนนี้ ยี่สิบแปด ใบเทาเป็นลูกลูกชาย ลูกชาย ลูกชายสีส้ม สีส้ม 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 ของเราอยู่กรุงเทพมหานครครับผม กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร นี่คนนี้อยาก present มากเลยนะ คือเป็นเสือ เสือขาว เสือ เห็นไหมครับ คำว่าเสือคืออะไร อ่ะ เป็นอย่างเงี้ย เป็นครีมครีมขาวๆ แล้วก็มีลาย เนี่ยคือลายเสือขาวนะครับ อ่า ลายโตมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เสือขาวของเรานะ ไม่เปลี่ยนนะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย เท่มากๆ ว้าว ว้าว แต่จะเป็นหน้า fox face นะครับสำหรับสีนี้นะครับ ไม่ได้ดูหมีนะ โตมาก็จะดูขนเขินอะไรโอเคขึ้นมาหน่อย แต่ตอนเด็กก็ถ้าโทนสีนี้จะเป็นแบบนี้นะครับผม โทนสีนี้จะเป็นแบบนี้เนี่ย เสือขาว เจ้าเสือขาว เจ้าเสือขาวของเรา เจ้าเสือขาวของเรานะครับ เจ้าเสือขาวเป็นน้องผู้ชายนะครับสำหรับทางช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ การกดกระดิ่งเนี่ย เวลาคลิปเราขึ้นไปจะได้แจ้งเตือนเนาะจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับจะได้เห็นแรกๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีช่องเยอะมากถ้าไม่กดกระดิ่งไว้เนี่ยบางทีไม่เจอกันเลยแม้กระทั่งกด subscribe ไว้ก็จะไม่ได้ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะจะได้เจอเด็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดเพราะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแบบนี้ตลอดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมเด็กๆนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงทักมาที่ Line แอท ไซน์ heropom นะครับทักมาที่ Line แอท ไซน์ heropom นะวันนี้ก็อยู่กับลูกๆวันนี้อยู่กับลูกๆเลยวันนี้อยู่กับลูกๆเลย สำหรับ heropom ของเราก็จะมีบริการอาบน้ำตัดขนนะครับสำหรับลูกค้าที่รับน้องไปด้วยนะครับบริการนี้จะไว้รองรับเฉพาะลูกค้าที่รับเด็กๆจากฟาร์มของเราไปเท่านั้นนะครับนะต้องขออภัยสำหรับความไม่สะดวกในการรับน้องๆจากที่อื่นมาอาบน้ำนะครับซึ่งเราจะมีห้องแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงกระจกสีดำข้างหลังเนี่ยครับเป็นจุดที่มองทะลุเข้าไปดูห้องอาบน้ำแต่งขนได้เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูพาเด็กๆมาอาบน้ำเนี่ยก็จะได้สบายใจนะครับก็จะได้สบายใจแล้วก็จะได้อะไรนะจะได้เห็นลูกๆของเราเวลาอาบน้ำตัดขนด้วยเนาะแล้วในห้องนั้นเราก็ติดกล้องวงจรปิดสี่ตัวเลยนะครับจะได้เผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรจะได้เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกๆของเรานะครับอ่ะวันนี้นะครับวันนี้ก็มีสีเมอร์มาให้ชมกันตั้งสามแสบนี่ สีเมอร์สีเมอร์ สีเมอร์เล่มาให้ชมกันสามแสบสามหน่อนะครับน่ารักมากๆเลยหญิงสองชายหนึ่งแล้วก็มีน้องสีส้มน่ารักน่ารักด้วยก็มีน้องสีส้มน่ารักน่ารักมาให้ชมกันด้วยนะครับน้องสีส้มน่ารักน่ารักมาให้ชมกันด้วยนะครับนี่น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆอ่ามาให้ชมกันมาให้ชมกันหน่อยมาให้ชมกันหน่อยอ่ะดิ้งดิ่งดิ้งดิ่งอ่าถ้าอยากเห็นน้องตัวโตๆแล้วนะครับสไลด์นะครับสไลด์เอ่อคลิกเข้าไปดูในโปรไฟล์ได้เลยลงคลิปไว้เยอะมากนะครับคลิกเข้าไปดูในโปรไฟล์ได้เลยลงคลิปไว้เยอะมากอ่ามาเพิ่มเหรอคะ สีส้มอ่าสองสาวหรือสองหนุ่มสองสาวหรือสองหนุ่มสองสาวสองสาว สองสาวสีส้มอ่อนนะครับหน้าตาตุ๊กตามากๆเลยหน้าจิ้มลิ้มหน้าตุ๊กตามากๆเลยสองสาวอ่ะปิดท้ายด้วยสองสาวนี้หน่อยปิดท้ายด้วยสองสาวนี้หน้าสั้นๆหน้าตุ๊กตาตากลมๆมากๆตากลมแบ๊วมากๆเลยนะครับสำหรับสองสาวปิดท้ายปิดท้ายด้วยสองสาวนี้ไม่ใส่โค้ดรหัสนะเป็นสองสาวสุดท้ายเป็นสองสาวสุดท้ายเพิ่งไปโชว์ตัวให้ลูกค้าชมมาค่ะอ่าตอนนี้เรามีลูกค้าอยู่ที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็รับน้องแล้วเรียบร้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสบหนึ่งแสบหนึ่งซนหนึ่งแสบหนึ่งซนลูกค้ารับน้องเรียบร้อยแล้วหนึ่งแสบหนึ่งซนหนูก็เลยมาโชว์ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ โชว์เสร็จเดี๋ยวไปนอนเนาะโชว์เสร็จเดี๋ยวไปนอนพักนะคะพักผ่อนหน่อยวันนี้อากาศน่านอนมากช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆจะเป็นหวัดเป็นไอได้ง่ายดังนั้นระวังเรื่องความเย็นนะครับให้ความอบอุ่นกับเด็กๆเอาผ้าวางให้เขานอนมีที่นอนเอาผ้าคลุมคอกอะไรให้เรียบร้อยนะครับอากาศช่วงนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วเด็กๆปอมเนี่ยจะเป็นหวัดเป็นไอฟึดๆฟัดๆได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ ดูแลเด็กๆดีๆด้วยนะครับช่วงนี้อ่าปิดท้ายกันด้วยสองสาวปิดท้ายกันด้วยสองสาวหน้าตาน่ารักนี่คนนี้หน้าแบ๊วมากคนนี้หน้าแบ๊วตากลมมากเหมือนตุ๊กตามากๆเลยนะครับเหมือนตุ๊กตามากๆเหมือนตุ๊กตามากๆเลยอ่ะใครเหมือนตุ๊กตา ไม่มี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 ไม่โอ้ยกระโจนเราเป็นเสือเราเป็นเสือจริงๆเลยอ่ะไอเสือไอเจ้าเสือน้อย ไอเจ้าเสือน้อยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฟาร์ม heropom ของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยนะครับ อ่าวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับทิ้งท้ายกับสองสาวสุดน่ารักคนนี้นะครับสองคนนี้นะเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สินค้า pet shop ของใช้ต่างๆด้วยนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยสำหรับของใช้สินค้า pet shop ต่างๆเนี่ยกำลังมาแล้วนะครับสำหรับสินค้า pet shop ของใช้ต่างๆกำลังมีของเยอะมาก มีของใช้ของอะไรเยอะมากๆเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับทุกท่านลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบุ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 ยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย